ทุกคนครับเขาว่าสักครั้งในชีวิตเนี่ยเราต้องมาเที่ยวมัลดีฟให้ได้ และนี่ก็คือที่พักเครือคนไทยที่เปิดใหม่ล่าสุดในมัลดีฟคือบอกเลยว่าทั้งสวยแล้วก็จัดเต็มมากๆ มีสไลเดอร์ให้เล่นแบบโคตรมันพร้อมประสบการณ์นอนบ้านกลางน้ำแบบนี้ คือแบบน้ำทะเลมันสวยและใสไม่เหมือนที่ไหนในโลก และนี่คือ Centara Mirage Lagoon Maldives ที่วันนี้เบสจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกัน เริ่มต้นเดินทางจากสนามบินดอนเมืองไปมัลดีฟประมาณ 4 ชั่วโมง มาถึงเคาน์เตอร์ก็จะมีคนรอรับเราขึ้นเรือ นั่งแค่ 40 นาทีก็ถึงแล้วกับ Centara Mirage Lagoon Maldives นะฮะ แล้วก็รับ welcome drink สดชื่นพร้อมกับเดินเล่นชมวิว ซึ่งที่พักเขาจะมีทั้งแบบโซน beachfront แบบนี้ เดินลงชายหาดหน้าบ้านได้ และที่ไปพักจะเป็นห้อง overwater villa หรือว่าบ้านกลางทะเลนะฮะ จะมีระเบียงส่วนตัวพร้อมอ่างจากุชิ ซึ่งห้องเราอยู่กลางทะเลเลยอะทุกคน เราสามารถเดินลงทะเลจากหน้าบ้านได้เลย ซึ่งที่พักนี้เป็นคอนเซปต์ all inclusive คือจ่ายรอบเดียวมีห้องอาหารบุฟเฟ่ต์กินไม่อั้น หรือจะเป็นห้องอาหารอิตาเลียนเขาก็มีนะฮะ และแน่นอนว่าคนไทยอย่างเราก็ต้องมีห้องอาหารไทย คือเลือกทานได้ตามใจชอบ และเครื่องดื่ม drink ต่างๆ ก็คือสามารถกินได้ไม่อั้น จะสั่งค็อกเทลมาจิบริมทะเลก็ได้ ซึ่งที่พักนี้เขามาในธีมโลกใต้ทะเล เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย มี beach bar พร้อมสระน้ำวนแบบอลังการ แล้วก็สไลเดอร์แสนสนุก มาพร้อมกิจกรรม water sport ให้บริการมากมาย อย่างนี้ไปก็ซื้อทัวร์ดำน้ำเพิ่มนะฮะ มาถึงมัลดีฟทั้งทีก็ขอไปชมโลกใต้ทะเลหน่อย หรือจะนั่ง sunset cruise ไปดูพระอาทิตย์ตกกลางทะเลก็ได้เฮ้อของจริงมันฟินมากๆ หรือถ้าใครอยากผ่อนคลายเขาก็มีบริการนวดสปาให้ เรียกว่าที่นี่เป็นที่พักในฝันที่ตอบโจทย์คนไทยสุดๆ คือถ้าใครรู้สึกว่าอยากมาพักผ่อนจริงๆนะฮะไว้ว่าสักครั้งในชีวิตต้องมามัลดีฟไว้มีโอกาสจะกลับมาพักใหม่แน่นอน เดี๋ยวแปะพิกัดให้ในคอมเมนต์